บอสรัวเหลือเกิน
บอด
อุ้ยเฮียแรกอะแม่งแรก
ไข่วะเฮ้ยไข่มันข้างวะไอ้สัส
เล็งก่อนเลย
อย่าแรกดิเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งอยู่ล่างกู
กระสุนยิบไพ่
มีสองควงด้วยเฮ้ยมันเก็บแค่แท้กับเอ็มมาใช่ไหม
อีอี
อุ้ย เฮีย โอ้ยโหดว่ะ
ยิงได้สามสิบตัวแล้ว
โหดมาก
รถมึงแรงไม่พอ
โหดจิ๋พายว่ะเฮีย
ใช้ไวรัสดีกว่า
อุ้ย เล่นมั่ง
มาไอ้สัตว์มา
เดินขึ้นมาแย่งพี่ทำไมอะเดินขึ้นมาแย่งพี่ทำไมไม่ไม่
ชอบใช้ใช่ไหม ได้
เดินขึ้น ไม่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  อีอีอี เสียตายเลย วันเช้าที่ฉันบอกว่า รักเธอ มืดเลยนะ บูมดู ดู ได้เก็บไม่เก็บเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเฮียมันรู้ดีว่ะ เฮีย เอาจริงแล้ว
เอ๊เอ๊เอ๊
คุยแล้วคุยแล้วคุยโอ้โห
ไอ้บอลตัวที่ใช่หรือว่าตุ้มกู
โอ้โหเจ๋งว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรมึง
เชี่ย โอ้แท้เราเฮีย
โอ้โหล็อกเลย เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย โอ้เจ๋งว่ะเฮีย
ข้างเราข้างเรา
โอ้โหดว่ะ กูจะแม่ง กล้ากว่าเฮีย
ไอ้พวกกูมาได้เลย
หวยเล่นแล้วเคิมไอ้สัตว์จริงนะ
บิ๊กมาแม่ง เฮ้ยเฮ้ยหน้าบานเมื่อกี้แต่ว่าเฮ้ย
เล่นแล้วเคิม ฮะ เล่นแล้วเคิมเล่นแล้วเคิม
คุยแล้ววะตัดสินแม่ง เอาตัง
เฮ้ยแม่ง
ก็ตัง
ใส่กูเว้ย
ไม่เอาเปล่าเปล่า เลยมันเติ้ล
ฮะ
เล่นอีกเปล่าหนึ่ง ตั้งค่าดิ
โอ้ยเฮ้ย
ปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง
อืม โอ้ อืมเอ้ย ผมไม่ไหวแล้ว
ปุ้ง
อืม
มัน
อืมอืม โอ้โห โหยไม่น่าถ่ายคลิปเลย โหยกูไม่ถ่ายเลย